ถ้าปกติอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆท่านไม่ได้มา,าพูดพาดพิงกล่าวได้ค่าดิฉันดิฉันไม่มีทางที่จะไปอะไรกับท่านได้เลยไม่มีทางคุณดูสิวันเกิดดิฉันดิฉันยังนิมนต์พระมาทําบุญนะมาตักบาตรนะถ้าดิฉันเป็นคนไม่มีศรัทธาไม่เคารพนับถือพระดิฉันจะไปนิมนต์พระมาทําบุญตักบาตรท,ทาไมดิฉันก็เลี้ยงแต่ลูกน้องกินเหล้าเมาย,ยาไปเฉยๆที่ ใช่ไหมถ้าดิฉันเป็นคนไม่ใช่เป็นคนมีศีลมีธรรมอะ่ะดิฉันจะนิมนต์พระมาตักอ่ามารับศีลมาตักบาตรทำไมใช่ไหมถ้าดิฉันเป็นคนแบบกะขระนะเป็นคนแบบไม่มีศีลไม่มีธรรมแต่ทุกวันนี้ดิฉันก็ยังไหว้พระอยู่ดิฉันก็ยังนับถือพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่นะแต่ก็นั่นแหละก็พระสงฆ์องค์เจ้าก็ก็ควรเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ ที่ดีท,ที่ที่ควรแก่ความตัทธานะคะ <c oughs> <c oughs> ด่ดิฉันก็ดิฉันก็ให้คํามั่นสัญญาเลยว่าถ้าท่านกลับไปสู่แนวทางเดิมของท่านเป็นพระวิปัสสนาสอนธรรมะไม่ไม่ตีที่ตัวคนไม่ด้อยค่าไม่พูดเพศสภาพดิฉันไม่มีทางละลานท่านได้เด็ดขาดและดิฉันก็จะนับถือท่านเหมือนเดิมเพราะดิฉันก็ถือว่าสิ่งที่ท่านโดนตอนนี้หนักพอแล้ว หนักพอแล้วการที่ท่านโดนจดหมายเตือนเป็นครั้งที่สองถือว่าหนักนะคะที่ฉันเคยเป็นพระมาก่อนดิฉันรู้เดี๋ยวท่านจะหากุติอยู่ลําบากถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามคําสั่งเจ้าคณะเนี่ยเดี๋ยวเขาขับท่านออกจากคณะแล้วท่านก็จะอยู่ลําบากหรือแม้โดยที่สุดแล้วถ้าวัดมีมติท่านทําผิดซ้ำซากแล้วเขาไม่ให้ท่านอยู่สังกัดวัดท่านก็ต้องไปหาวัดอยู่ใหม่ซึ่งดิฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอันนี้ดิฉันพูดตรงๆนะ ถ้าดิฉันเป็นคนแบบเจ้าเครียดเจ้าแค้นนะถ้าสมมุติว่าดิฉันเป็นคนเจ้าเครียดเจ้าแค้นดิฉันฟ้องไปแล้วฟ้องยังไงก็เข้าข้อกฎหมายแน่นอนร้อซถ้าสมมุติดิฉันเป็นคนแบบเป็นคนแบบว่าเจ้าคิดเจ้าเจ้าเจ้าคิดเจ้าแค้นนะฟ้องเอาหาเรื่องเอาปัจจัยพระเล่นๆทำไมจะทำไม่ได้ถึงทำได้ค่ะแล้วฟ้องอ่ะดิฉันมั่นใจว่าดิฉันคณะชนะคดีด้วย ดินไม่หลุดนะคะคำว่าอป,ปีจอลอเนี่ยอป,ปีจอลอเนี่ยมันมีดีกาค่ะถ้าอาจารย์เบียฟ้องก็เข้านะคะคำว่ากะเรวลาดเนี่ยเพราะมันแปลว่าเร็วมันแปลว่าเร็วสามชั่วช้าแต่เราไม่ทำไงแต่เราไม่ทำดิฉันไม่เคยฟ้องพระเลยนะมีแต่พระฟ้องดิฉันมีแต่พระฟ้องดิฉัน <c oughs> แต่เราอ่ะ ขณะเราเป็นคารวาสแท้ๆเนี่ยเราแค่สินห้านะั้นเรายังไม่เคยคิดจะไปฟ้องเลยมีโอกาสจะฟ้องได้เรายังไม่ฟ้องเลยเนี่ยเนี่ยครั้งเนี้ยฟ้องได้นะยังไงก็ฟ้องได้มันเข้าเข้าชัดเจนเลยแหละอัปปีจอรรเนี่ยมันมีดีกามันมีคำพิพากษาที่เป็นดีกาค่ะดินไม่หลดุดยังไงก็ดินไม่หลุดหรอกแล้วยิ่งท่านพูดเรื่องเพศสภ,ภาพดิฉันอีกเนี่ยบริบทของ สิ่งที่ท่านพูดมันคือการได้ค่าชัดเจนเลยแต่ดิฉันยังไม่ทำเลยเพราะว่าลึกๆดิฉันนับถือท่านอยู่ไงดิฉันก็เลยไม่ทำก็เลยเป็นเรื่องที่อาจารย์จะตุลงไปทำแทนแต่ดิฉันไม่เอาถึงขั้นนั้นนะทุกคนดิฉันไม่เอาถึงขั้นนั้นหรอกขนาดดิฉันจะเรียกท่านว่าไอ้อีมึงกูดิฉันยังเรียกไม่ลงเลยดิฉันไม่ทำหรอกถ้าไม่ได้อยู่ในวิสัยที่ดิฉันจะทำแบบนั้นกับท่านนะดิฉันยังยำเกงผ้าเหลืองอยู่ ดิฉันยังมีความศรัทธาในในความรู้และวัดปฏิบัติของท่านอยู่นะ <c oughs> ขนาดที่ขนาดยำเกรงแล้วนะที่พูดวันนี้ก็มีบางช่วงก็กลับมาแบบมาดูย้อนหลังก็โอ้โอ,อันนี้พูดเราก็พูดแรงเหมือนกันอืมเราก็พูดแล้วก็รู้ตัวเหมือนกันนะเราก็พูดแรงอยู่เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละค่ะให้มันจบไปให้มันจบไป ให้มันเลิให้มันเลิกแล้วต่อกันนะคะอย่ามีวิวาทากันสืบไปเบื้องหน้าเลยอย่าให้มันมีวิวาทากันมันไม่งามอ่ะทุกคนมันไม่งามนะมันไม่งามมันไม่งามในการที่พระมาด่าคารวะแล้วคารวะก็ไปด่าพระลึกๆนะอันนี้พูดจากหัวใจนะยกเว้นว่าเป็นเคสที่พระรูปนั้นคือเที่ยซะเหลือเกินน่ะค่อยว่ากันแบบว่าแบบแบบทำผิดจงแจ้งอย่างเงี้ย เออเสพเมถุนเอยลักเงินวัดหรือทำอะไรที่มันเป็นความผิดร้ายแรงที่เรามองว่าเนี่ยไม่ใช่พระแล้วเออจะตำหนิอย่างรุนแรงจะว่าด่าทออะไรค่อยว่ากันแต่อย่างเคสท่านอุเทนมันไม่ใช่มันเป็นเทศมันเป็นเรื่องแค่เราเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของข้ออัดข้อธรรมแต่ถ้าพูดเรื่องวัดปฏิบัติอะไรนะถ้าไม่พูดเรื่องวัจีกกามะนะพูดถึง,วงกว้างๆอ่ะท่านอุเทนท่านไม่ใช่พระแบบนั้นไง มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องไม่งามนะทุกคนจริงๆดิฉันไม่ได้ชอบนะทุกคนอย่ามาคิดว่าดิฉันชอบดิฉันได้ทีแล้วดิฉันมานั่งด่าพระและดิฉันชอบดิฉันไม่ชอบนะดิฉันไม่ชอบดิฉันไม่ได้รู้สึกว่ามันคือมันคือสิ่งที่น่าชื่นชมและก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้คนก็อคติกับพระเยอะพอแล้วดิฉันไม่อยากสร้างค่านิยมให้เห็นว่าเออ การที่คนหัวดํากับคนหัวโลนมาด่าทอกันมันเป็นเรื่องปกติในสังคมพุทธอะ่ะไม่อยากให้มันเป็นภาพแบบนี้ไม่งั้นต่อไปก็ความยำเกรงมันไม่มีแล้วนะทุกคนมันจะไม่มีความยำเกรงต่อกันนะนะมันจะหายไปนะ ฉะนั้นพระท่านก็ต้องทําหน้าที่ของท่านให้ดีนะคะท่านต้องสํารวมระวังให้ดีโดยเฉพาะยุคนี้มันเป็นยุคที่มีโซเชียลมันไม่ได้ยุคแบบมันไม่ได้เหมือนยุคแบบคนเข้าไปวัดแล้วฟังท่านเทศพนมมือแล้วไม่กล้าแย้งไม่กล้าเถียงท่านมันมันไม่ใช่ค่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วยุคนี้โซเชียลคนมันเท่ากันโซเชียลคนมันเท่ากันและประเด็นบางอย่างสังคมเขาเซนซิทีฟท่านต้องระมัดระวังเช่นการด้อยค่า การดูถูกการด้อยค่ากันเนี่ยต่อให้ท่านห่มเหลืองเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้อภัยท่านนะคะหมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าเออพระพูดไม่เป็นไรเขาไม่ได้ยกเว้นท่านเขาไม่ได้ยกเว้นท่านโซเชียลมันเป็นพื้นที่ที่คนเท่ากันคนเท่ากันเท่ากันคือเลยจะด่าใครด,ด่าพ่อล้อล้อแม่กันมันก็ด่ากันได้ฉะนั้นก็ยิ่งเป็นพระท่านยิ่งต้องระวังเลยว่าท่านจะ ท่านต้องไม่สร้างวิวาทะในโซเชียลอ่ะท่านต้องไม่เป็นคนจุดวิวาทะในโซเชียลเพราะว่าถ้าท่านสร้างวิวาทะในโซเชียลด้วยการแบบต่อล้อต่อเถียงกับคารวาสอ่ะยังไงท่านก็พังพังคนมองคนไม่มองพระดีหรอกคะ่ะคนไม่มองพระดีหรอกเพราะยังไงคนเขาก็ต้องมองว่าพระศิลนเยอะกว่าก็ควรต้องมีความ ระมัดระวังก็ควรต้องมีความระมัดระวังในการใช้คำพูดคำจามากกว่าคาราวสาหรืออย่างหรืออย่างแบบคนแบบที่เขามองแบบเข่งเข่งที่ตัวเขามองว่าพระมาต่อล้ะต่อเถียงกับคารวาสไม่เหมาะมาเถียงกับคาราวสาเป็นนักบวชมาเถียงกันเหมือนเหมือนกับคาราวสาเถียงกันมันไม่เหมาะเขาก็มองอย่างนี้อยู่แล้วฉะนั้นท่านท่านท่านอย่าทา นี่ฝากถึงพระรูปรูปอื่นๆนะน,นะคะอันนี้พูดพูดพูดไว้ว่าท่านต้องเข้าใจสังคมในยุคนี้ด้วยถ้าท่านจะอยากปลูกศรัทธายังอยากอย,กอยู่ในฐานะเป็นที่ศรัทธาเป็นที่ประสาทถเรื่อมใสของชาวบ้านท่านต้องเน้นในการให้ปฏิปัญญาผู้คนแล้วก็ระมัดระวังการใช้คําพูดวาจาที่มันจะเป็นการเหยียดได้ค่ามันขนาดที่ฉันเรื่องรู้สึกเลยนะเป็นพระแบบ เป็นพระเรียกคารวาสที่เขาเป็นสุจริตชนนะ่ะสมมติมว่าเป็นพระไปเรียกจิกหัวเขาว่าไอ้ไอ้ไอ้เอยบักเออยีเอยเนี่ยดิฉันก็ถ้าไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์ที่นับถือแต่ครูบาอาจารย์ดิฉันก็ไม่มีเรียกจิกหัวแบบนี้นะดิฉันก็ไม่ศรัทธานะดิฉันไม่ดิฉันรู้สึกว่ามันคือการไม่ให้เกียรติมันไม่ให้เกียรติยกเว้นว่าเออเราศรัทธาท่านและท่านแบบว่าอาวุโสมากจริงๆอะ่ะ แล้วเราไม่ถือท่านที่ท่านจะเรียกเราม่โอเคอีกเรื่องหนึง่งแต่ถ้าแบบว่าไม่ได้ศรัทธากันไม่ได้มีความรู้จักมักคุ้นกันแล้วมาเรียกแบบเป็นพระถือว่าตัวเองมีมีศีลเยอะกว่าแล้วมาเรียกชาวบ้านว่าไอ้อีมึงกูอย่างเงี้ยดิฉันนะ่ะดิฉันไม่ศรัทธานะดิฉันไม่ศรัทธานะดิฉันรู้สึกว่าพระต้องมีต้องมีวจีไพเราะสิโยมอย่างงี้โยมคุณอย่างเงี้ยมันคือการให้เกียรติกัน แต่แม้เวลาเราคุยกับพระแล้วแบบพระเรียกเราแบบคุณอย่างเงี้ยคุณเธอโยมอะไรก็ว่าไปเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออพระท่านท่านท่านน่านับถืออ่ะแต่ถ้าเรียกแบบจิกหัวจิกกระบาลอย่างเงี้ยใครไปนับถือดิฉันก็ไม่อยากนับถือใช่ไหมอ่านทุกคนว่าไหมนะเอออืมใช่ไหมใช่มันก็ต้องแล้วแต่คนด้วยว่า เออมันต้องแล้วแต่คนด้วยว่าว่าใครเออไม่ฟ้อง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 ค่ะไม่ฟ้องไม่ฟ้องพูดไปแล้วพูดก็คือไม่ฟ้องทําไม่ลงถ้าเคสท่านอุเทนนะนะคะทําไม่ลงแต่ถ้าเป็นพาพรูปอื่นไม่รับประกันนะคะแต่ถ้าเป็นท่านอุเทนน่ะทาท่านไม่ลงท่านไม่ลงรู้สึกว่าท่านก็มีความเครียดพอทนอยู่แล้วเครียดพอทนอยู่แล้วค่ะ ให้ให้อยากให้ท่านเอาเวลาที่เอาเวลาที่ท่านจะต้องไปขึ้นศาลหรือจะต้องมาแบบสู้คดีกับชาวบ้านเน่ยไปสอนธรรมะดีกว่าที่ที่ฉันได้บุญนะการที่ดิฉันไม่ฟ้องท่านหรือไม่เอาเรื่องท่านในทางกฎหมายอาญาอะไรอะ่ะท่านก็จะได้มีเวลาในการไปสอนธรรมถือว่าเราให้เอาเวลานั้นน่ะให้ท่านได้มีเวลาไปไปเทศไปสอนไปนั่งกรรมาฐานอะไรก็เรื่องของท่านเถอะถือว่าเป็นบุญของเราแล้วกัน คือว่าเป็นบุญของเราแล้วกันใช่ไหมไม่น่าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวแต่ย้ํานะทุกคนว่ามันเป็นภาพไม่งามนะมันเป็นภาพไม่งามนะที่แบบภาพกับคาราวาสมาแบบต่อรอดต่อเทียงกันนะถ้าไม่จําเป็นอย่าให้มันเกิดเลยอย่าให้มันเกิดเลยอย่าให้มันเกิดถ้ามันไม่จําเป็นจริงๆนะ เออจับมือกันเผยเผยแผ่ธรรมะเถอะจับมือกันใครมีแนวทางของใครก็ก็ใครถนัดแบบไหน,นอย่างอาจารย์เบียร์พูดนะถ้าไม่อคตินะถ้าไม่อคตินะถ้าฟังที่อาจารย์เบียร์แกพูดที่แกบ,บอกว่าเออแกก็แยกแยะอยู่เวลาแกพูยธรรมะแกก็คุสยสไตล์สไตล์แบบคนสมัยใหม่อะเข้าใจไม่คน คนพูดโซเชียลก็เหมือนดิฉันแหละบางทีดิฉันก็แบบฟิลลิ่งแบบแกล้งวีนบ้างอะไรบ้างพูดนู่นนี่นั่นไปแล้วเราก็พูดธรรมะไปด้วยอะไรให้แง่คิดคนไปด้วยแล้วคนก็ก็จําภาพว่าเนี่ยก็แพรลี่มันก็อย่างนี้แหละมันก็ปากจัดนะแต่ถึงเวลามันให้แง่คิดมันก็ให้แง่คิดนะมันปากจัดก็จริงนะแต่มันก็ไม่ได้ชวนใครไปทําอะไรที่เป็นเรื่องหลอกลวงต้มตุนโกหกมดเทดงมงายมันก็ไม่ได้ทํานะอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมเข้าใจไหมเออถ้า ถ้ามองเห็นในแง่ในแง่ดีของระหว่างกันอย่างเงี้ยดิฉันว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลยไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลยอืมไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เลยแต่ถ้าอันไหนที่มันไมมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆมันอธิบายมันอธิบายผิดมันอธิบายผิดมันอธิบายไม่ถูกต้องมันอธิบายแบบผิดเพี้ยนเช่นผิดเพี้ยนในแง่ธรรมโอ๊ยจะออกมา โตจะออกมาอะไรดิฉันไม่แก้ต่างให้เลยเอาเต็มที่เลยค่ะเอาเต็มที่เลยอธิบายธรรมะผิดอย่างเงี้ยหัวข้อ,อน,นี้มันเป็นแบบนี้นะในพระสูตรท่าน<ต>อธิบายแบบนี้นะแต่สมมติว่าเป็นดิฉันหรืออาจารย์เบียไปพูดอีกแบบหนึง่งอธิบายอีกแบบหนึง่งไม่ตรงไม่ตรงพูดไม่ตรงเดี๋ยวคนเข้าใจผิดจะต้องออกมาแก้อันเนี้ยพูดไปเลยดิฉันแบบดิฉันดิฉันจะไม่ต่อว่าเลยพูดไปเลยพูดไปเลยค่ะดิฉันจะฟัง ดฉันจะฟังดิฉันจะดิฉันจะน้อมรับดิฉันจะฟังว่าเนี่ยพูดผิดแฮร์รี่พูดผิด,ด,ผดอาจารย์เบียร์พูดผิดสอนผิดแบบนี้เข้าใจผิดเดี๋ยวคนอื่นฟังแล้วไปทําตามไปเข้าใจตามแล้วมันผิดแก้ซะไหมแบบนี้เออเหมือนที่อาจารย์สมบูรณ์ท่านเคยทําอ่ะที่อาจารย์เบียร์เข้าใจเรื่องการเรื่องการจุติการเคลื่อนผิดอะไรอย่างเงี้ยท่านก็อธิบายในมุมของท่านไป อะไรไปหรืออีกหล,หลายๆเรื่องที่อาจารย์เบียบางทีท่านพูดในฟ์สดนาะบางทีมันก็พูดไปตามสัญญาความจําที่อาจจะคาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้างซึ่งดิฉันก็เป็นจําชื่อคนผิดบ้างจําหัวข้อจําหัวข้อที่มาของหลักธรรมผิดไปบ้างอะไรไปบ้างหรือไม่ตรงเป๊ะๆบ้างมันมีหมดนะคะมันเป็นเรื่องของสัญญาและมันเป็นเรื่องของสัญญาความทรงจําซึ่งทุกคนมีสิทธิผิดได้คาดเคลื่อนได้แต่ถ้าผิดแล้ว มีคนตักเตือนบอกกล่าวคนที่เขาทรงจําได้แม่นกว่าแม่นยํากว่าเขาตักเตือนเขาบอกกล่าวก็เราก็ต้องฟังอันนี้ไม่มีปัญหาเลยถ้าไม่ใช่เป็นการมามุ่งโจมตีกันที่เรื่องส่วนตัวนะคะพูดไปเถอะใครจะว่าไงก็ว่าไปเถอะไม่มีไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามาไหล่มามุ่งพูดถึงเรื่องส่วนเฉพาะเจาะจงเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องเพศสภาพที่มันไม่ใช่เรื่อง ที่มันไม่ใช่ปัญหาที่ใครควรจะต้องมาตำหนิติดติงใครอย่างเงี้ยก็มันก็จะมันก็จะปัญหามันก็จะเกิดละถ้าสมมติมุ่งมาพูดเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องรสนิยมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละนี่ดิฉันถือว่ามันเป็นการมันเป็นการละเมิดสิทธิมันไม่ใช่เรื่องของการวิจารณ์ในความเห็นละมันไม่ได้เออทุกคนจ๋าสวัสดีสองพ ดิฉันเห็นเมื่อกี้ดิฉันกลับมาดิฉันเห็นอาจารย์เบียร์นั่งวีนลูกน้องอะไรไม่รู้ตะก,ก้าอะไรไม่รู้ะกูจะจ้างมึงมาทําไมล่ะกูจ้างมึงกูต้องมาเอาตะก,ก้าลงเองเองเองอนี่ยอาจารย์เบียร์ไปรู้นะเมื่อกี้เห็นอาจารย์เบียร์แบบแบบกูจ้างมึงมาแล้วกูต้องมาเอาตะก,ก้าลงกูจะจ้างพวกมึงมาทําไมล่ะเสียหายหมดทำงานไม่เป็นมืออาชีพเลย รู้ว่าจะต้องมาไรสดเนี่ยเรามาขายของมันต้องพร้อมสิหลังบ้านเนี่ยก็ตะก้าเลย <c oughs> <c oughs> ดาชัม,มากเมื่อกี้นี่แต่ว่าได้มานี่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 ฉันได้มาแล้วอาจารย์เบียให้กับกระโถนในกระโถนไม่แล้ว<ต>ไม่ได้เอามาอยู่ใ<บ>น,นรถกระโถ,ถอนอยู่บนรถนี่อันนี้มะม่วงน่ากินเดี๋ยวจะกินมะม่วงอาจารย์เบียให้แต่ของที่แกขายแต่ละอย่างมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยนะที่ล <c oughs> เปียกป่าโฟมน้ำหนัก,กวะโฟมไม่นามาขอยืมไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น,นี่คินซิ่งโฟมไอหลอดขาขาวไงยาวๆทุกคนอ่ะมาสั่งปลาอินทรีก่อนสั่งปลาอินทรีก่อนใช่ใช่คอยืนมนะสั่งปลาอินทรีก่อนค่ะกดตะกร้าเลยปลาได้รับแล้วขอบคุณยายนาค่ะขอคนละหนึ่งบ้านนะวันนี้เอาปลาไปให้เอาเอา